เราทำไงเราทำไง มาเวลมาเวล
จ้าสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมา กินผัดไทย แต่ที่นี่เขาไม่ได้เรียกผัดไทยนะคะทุกคน ที่นี่เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวกุ้ย ซึ่งร้านนะคะ เปิดมานานกว่า สามสิบ กว่าปีนะคะทุกคน แล้วก็เวลามาที่ร้านเนี่ย คนที่มาเนี่ยเขาจะบอกว่าเวลามาปุ๊บต้องสั่ง สั่งทุกอย่างไว้เลย แล้วก็รอคิว เพราะว่าที่นี่เขาได้ข่าวว่าเขาผัดจานต่อจาน ใช้เตาถ่าน ซึ่งมันต้องใช้เวลานะคะในการทำ แต่รสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ สามสิบ กว่าปีขายมา รับรองว่าต้องอร่อยอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปลิ้มรสความอร่อยนะคะ ซึ่งร้านนี้ก็มีชื่อว่า ร้านผัดไทยเตาถ่าน แต่คนท้องถิ่นเขาจะเรียกว่าผัดไทย หกเหลี่ยม เพราะอะไร เพราะร้านอยู่ใกล้ศาลาหกเหลี่ยมนั่นเองนะคะ คนท้องถิ่นเขาจะเรียกอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ หน้าตาอาหาร รสชาติอาหาร แล้วก็บรรยากาศของร้านนะคะ ซึ่งเราก็อยู่กันหน้าร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย
มีโอเอลด้วย
เรารวมมิตรกับน้ำผึ้งมะนาว
อ๋อ
น่าสนอยู่นะ
เป็นไงวะ มีไหมนะ ผัดผัดผัดเสียง เราทำไงเราทำไง
ได้แล้วเห็นไหมน้ำแดงโบราณจะมีน้ำเชื่อมข้างล่างแล้วก็เติมน้ำ ความแดงน่าจะนมแมว
เหรอ
ใครอย่าเผลอดูดหอมมาก
อะไรมันมีอะไรนมแมวกับน้ำแดงเหรอ
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมน้ำเชื่อมเหรออันนี้ แล้วเนี่ยน้ำแดงใช่ไหม เชื่อมกับน้ำแดง
นมแมวมั้งไม่รู้อะน้ำแดงโบราณ
แล้วก็ต้องใส่น้ำไปหน่อย
นี่คือเอกลักษณ์ของร้านนี้
ไม่ไม่เคยกิน
ใช่ นี่คือเอกลักษณ์ของร้านนี้ใครอย่าเผลอดูเชียว ข้างล่างคือน้ำหวานล้วนๆล้วนๆลอง ต้องดูดจากข้างบนลงไปก่อนนะ
ชื่นใจไหม
ข้างล่างมันจะหวานดูดจากข้างบนลงไป อืมหอมมาก
หอมปะ ฮะ อ่ะเป็นไง
อืมหอมมาก ยังมีความหวานอยู่ใครกินไม่หวานเติมน้ำเพิ่มได้นะจ๊ะ ลองเร็วลอง
ขอบคุณครับ เครื่องเคียง เองของร่อนปะ ก็เลย แล้วก็ถ่ายรูปไป มาเวลมาเวล
เติมความเปรี้ยวปลา ร้อนๆจากเตาเตาถ่าน
เตาถ่านอยู่ข้างหลัง มับ
อืม
เป็นไงน้ำซอสเซิร์ฟรสชาติ
อืม หอมนะ แต่ว่า
กลมกลมเหรอ
อืม พอดีพอดี
กลมกลม พอดีนะ
อืม ไม่แปลกใจทำไมขายดี
คนเยอะมากเลย ผัดไม่หยุดเลยผัดไม่หยุด
ลองชิมแคบหมูแคบหมู อืม มีความกรอบ
กรอบๆดี มาแล้วมาแล้ว
นี่รวมมิตรนะ อันนี้มะนาว
อ๋อครับ
อันนี้เราไม่เน้นหวานนะกบ
ครับครับ อันนี้อะไรนะ
เออ
โอเอล
โอเอลธรรมดารวมมิตรนะ
รวมมิตรโอเอลรวมมิตรอันนี้อะไร
โอเอลน้ำผึ้งมะนาว
โอเอลน้ำผึ้งมะนาวครับ
โอเอลรวมมิตรอืม
ใสๆ หอม หอมเหมือนนั่นเลยเนี่ยเหมือนน้ำหวานนั่นแหละ
เหมือนน้ำหวานโบราณนั่นเหรอ
อืม นี่อะไร แดงๆอ๋อเชาก๊วยมีเฉาก๊วยด้วย อืม ชื่นใจ มันหอมน้ำหวานหอมหอมน้ำเชื่อม เพราะน้ำเชื่อมนั่นเด่นน้ำเชื่อม
อืม
เยี่ยม
สูตรลับของทางร้าน <laughs> ลองชิมหน่อยเขาบอกว่ามีน้ำหวานมาให้เพิ่มด้วยน้ำผึ้งมาให้เพิ่มด้วย ลองชิมความหวานของไม่หวาน
ลองชิมดู สามารถเพิ่มความหวานได้ หลอดใหญ่
หอมมะนาว
ฮะ
หอมมะนาวมาก
หอมมะนาวอ่ะ น้ำผึ้งมะนาวใช่ไหม
อืม โอเอลอยู่ข้างล่างไงหลอด
อ๋อมีโอเอลด้วยเหรอ
หลอดเลยต้องใหญ่ไงเนี่ย
เออใช่มีโอเอลด้วย
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยโอเอลเนี่ย หลอดเลยต้องใหญ่เพราะว่าดูด ไหนๆเขาให้มาแล้วเราลองเพิ่มดู
อันนี้น้ำเชื่อมป่ะน้ำเชื่อมป่ะ
น้ำผึ้งไง
เอาน้ำผึ้งเหรอ อ๋อ ใส่น้ำผึ้งเข้าไป
โอเอล
อืม
นี่คือโอเอล
แป๊บนึงมัน อ๋อได้ละ
อืม อืมหอม
เพลินเลยชื่นใจ หายร้อนไหม
อืม
โอเค โอเคครับหมดเกลี้ยงเหมือนเดิมนะครับ
โอเคทุกคนเราทานกันหมดแล้วนะคะ ซึ่งรสชาติก็อร่อยสมคำล่ำลือนะคะ ที่นี่เขาไม่ได้เรียกผัดไทยนะคะ เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวกุ้ย ซึ่งอร่อยจริงๆนะคะ ส่วนผสมก็มีไม่มากนะคะทุกคน มีเส้น มี แคบหมู มีไข่ แต่อยู่ที่น้ำซอส แล้วก็การผัดที่ใช้แค่เตาถ่านนะคะทุกคน ด้านหลังนะคะที่เราเห็นนะคะ ผัดกันจานต่อจานนะคะทุกคน ซึ่งร้อนใหม่ ทานแล้วก็มีความอร่อยหอมมากนะคะทุกคน สามารถมาลองทานกันได้นะคะ ที่นี่ไม่ใช่มีแค่ผัดไทย แต่จะมีพวก หมี่ฮกเกี้ยนอะไรด้วยนะคะ แต่วันนี้เนื่องจากเรามาสายแล้วทุกคน ทุกอย่างก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่ผัดไทย แล้วก็เราก็ได้ทานโอเอลนะคะ ซึ่งเป็นสูตรโบราณของชาวภูเก็ต แล้วก็มีเพิ่มอีกหนึ่งเมนูก็คือโอเอลน้ำผึ้งมะนาว ซึ่งวันนี้ลองทานกันแล้วก็อร่อยนะคะ
อืม
และก็ที่สำคัญนะคะ signature ของที่นี่ก็คือ <laughs> น้ำหวานโบราณนั่นเองนะคะทุกคน ถ้าใครมาแล้วก็ต้องมาลองนะคะ ที่นี่จะเปิด วันอังคารถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายสามนะคะ ปิดทุกวันจันทร์ พิกัดร้านจะอยู่
ก่อน
ก่อนถึง
เรียก
ศาลาหกเหลี่ยม
อืม อืม
อยู่ด้านซ้ายมือนะคะทุกคน
ครับ
ขับรถมาพยายามมองดีๆนะคะ ก่อนถึงศาลาหกเหลี่ยมนิดเดียวนะคะทุกคน
ฝั่งตรงข้ามเซเว่น
อ่ะตรงข้ามกับเซเว่นนะคะ
ครับครับเยื้องๆนิดนึงตรงข้ามแบบเยื้อง
เลยเลยเซเว่นมานิด จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซเว่น เลยเซเว่นมานิดหนึ่งมองด้านซ้ายเข้าไว้นะคะ จะมีต้น มีต้นไม้อยู่หน้าร้านนิดนึงนะคะทุกคน สังเกตดีๆนะคะ จะมีรถจอดเยอะแยะ อาจจะมองร้านไม่เห็นนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราต้องไปกันก่อนแล้ว เพราะว่าทานกันหมดแล้ว แล้วร้านเขากำลังจะปิดแล้วด้วย โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะไม่ไม่ให้พลาดว่าครั้งต่อไปเราจะพาคุณไปทานอะไรกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าคุณไม่รู้ว่าร้านแต่ละร้านที่เราไปอยู่ที่ไหน ข้างล่างนี้เลยค่ะ เว็บไซต์ของเรานะคะ เข้าไปดูได้นะคะ โอเค วันนี้เราต้องไปกันก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ